แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ระบบ 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสอง ลูกนี้ประกอบให้ลูกค้านะครับกำลังต่อ active balance นะครับ active balance 41 ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่กล่องแล้วก็เดินสาย จ้ำเข้ากับขั้วต่างๆเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ ปิดแพ็คเอาฉนวน ปิดด้านบนนะครับ เวลาเอาไปใช้งานจะได้ไม่มีอะไร มาทำให้ขั้วแบตเตอรี่ช็อตกันนะครับ รูปร่างหน้าตาของแบตเตอรี่ก็ประมาณนี้เลย สวยงาม แรงดันประมาณ 3.2 โวลต์เท่ากันทุกก้อนเลยนะครับ แล้ว busbar นี่เราก็จะใช้ busbar ทองแดงอย่างดีนะครับ อย่างหนา น็อตก็เป็นน็อตหกเหลี่ยม M8 นะครับ น็อตสแตนเลส ซึ่งมั่นใจได้ว่าใช้ไปก็จะไม่เกิดสนิมนะครับ นี่สวยงาม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ ว่าจะ สวยงามขนาด